She got weed for sale, fix your weave and nails. Out of house, she got lean for sale, pink codeine and syrup, and the drought. Don't fuck for free for real, but for me it's still on the house. I get it cheap for real, without a retail. Hop in my vehicle, I put the D in tail, burning out. I push the V since 12, I put the V in 12, 200 pounds. Cause if I see the 12, I speak on leave with 12.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมนุก BoxZa Racing ครับผม
ครับจิมบ็อกซ่าครับ
โอเคพี่จิมมี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Central World
โอเค
นะครับ กับงาน
ขออีกทีครับผม
<laughs> Central World
โอเคเซ็ตตอนนี้พี่จิมมี่พาผมมาเซ็นทรัลเวิลด์แบบนี้
yes ครับ
พาผมมาช้อปปิ้งใช่ไหมงานนี้
ใช่แล้วก็ที่รักอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรก็เฮ้ยไม่ใช่ตอน
โอ้โห โอ้โหกำลังเคลิ้ม
<laughs> วันนี้เรามากันที่ Central World เพราะว่ามันมีงานระดับโลกเขาเรียกว่า GUMBALL 3000
อื้อหื
Thailand นะ 2024 2024 at Central World
อโอเค งาน GUMBALL คือยังไงเขามาทำอะไรกันพี่งานนี้
ใช่ Gumball ก็คือเป็นงานที่ Maxi Million อันนี้ Maxi Million นี่คือชื่อเขา
ครับผม
Cooper คือนามสกุลเขาเขาเป็นผู้ก่อตั้งเขาเรียกว่า
โอเค
founder แล้วก็ CEO ของ Gumball
ครับ
3000 ก็คือเป็นรายการที่รวบรวมเอาเพื่อนฝูง
อืม อือหือ
หรือว่าคนดังทั่วโลก
ครับ
มารวมตัวกันแล้วก็เพื่อบริจาคเงิน
ครับ
ในการที่จะขับรถเป็นคาราวานไปสถานที่ต่างๆ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วไอ้ GUMBALL 3,000เนี่ยทำไมต้อง3,000พี่ต้องลดเครื่อง3,000หรือว่าไง
ครับ <laughs> โอ้อย่างนี้ก็ อะไรวะ
All New Isuzu 3,000เทอร์โบได้ไหมอย่างงี้นะ3,000 เหมือนกัน
ได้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 จัดเต็มมาเลยไล่คงไล่ข้างมา
ได้เหรอ โอเค โอเคเอาสาระก่อน3,000ทำไมมันต้อง3,000พี่
3,000คือเขากำหนดไว้ว่าเราทริปเนี้ยเราจะวิ่งกันประมาณ 3,000 ไมล์
3,000ไมล์ด้วยนะไม่ใช่กิโล
3,000 ไมล์3,000 ไมล์ไม่ใช่กิโล
โอ้โห3,000ไมล์
ใช่ก็เขาเรียกว่าเขากำหนดมาประมาณ
ครับ
เอาวิ่งแค่ประมาณนี้แล้วก็ระยะเวลาประมาณ
อืม
6 วัน
6-7 วันประมาณนี้
7วันประมาณนี้ใช่
ก็คือในแต่ละ Event ก็คือเขาเรียกว่าเราขับกันแบบแรนดี้ทางไกล
ครับ ถูกต้อง
ประมาณนั้นผ่านหลายๆประเทศ
แต่ว่าเรื่องของความเร็วอันนั้นก็อยู่ที่ตัวคนขับของแต่ละคน
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ประเทศที่คุณไป
ครับ ครับ
คุณอาจจะเสี่ยงในความเร็วของคุณ คุณก็โดนจับได้เป็นไปได้
ครับ เร็วกว่าแรงกว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแชมป์
ถูกต้อง
เพราะถ้าคุณไปไม่ถึงปลายทาง ผมเชื่อว่าตลอด3,000ไมล์นี่มันไกลมากนะ
ครับผมเพราะว่า
ยาวนาน
ในการแข่งขันก็ไม่ได้การแข่งขัน ในรายการ Gumball เนี่ยในทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีแน่นอนแหละ
อืม ครับ
ด้วยรถ Supercar ทำความเร็วอะ
ครับ
มีอุบัติเหตุ
ครับ
เครื่องพังรถไฟไหม้
อืม
มีทุกปีให้เห็น
ครับผมก็เรียกว่าเป็นหนึ่ง Event ที่บอกว่าตื่นเต้นเร้าใจ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญที่สุดมันคืองานต้องบอกว่ารวมรถระดับโลกจริงนะ
โอ้โหนั่นเป็นรถที่หายากด้วยนะเพราะแต่ละคันนี่ถ้าเป็นเมืองไทยอ่ะโอ้โหรุ่นนี้ต้องเก็บสะสมไม่ให้ขับ
ครับผม อืม
อย่าขับ
ซื้อมาอยู่ในห้องกระจก
อยู่ในห้องแอร์ใช่
ครับผมแต่สำหรับรายการนี้ไม่ใช่
แต่ว่า ไม่ใช่โอ้โหรายการนี้สติ๊กเกอร์เต็ม ขับเต็มที่
ลุยเสียหลักหมด
<laughs> ลุยดินลุยโคลนเอาหมดเลย
รถบางคันว่ากันว่ามีเพียงแค่หลักหน่วยหรือบางคันถึงขนาดที่แบบว่ามีคันเดียวในโลก
ใช่ ถูกต้อง
เอามาลุยงานนี้เสียหลักเลย
ก็คือเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีมาร่วมสนุกกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทาง Boxza ก็จะจัดเหมือนกัน
ครับผม
Gumball 100
ก็คือแข่งกัน100 โล
100 โลพอ
กรุงเทพพัทยาวะแค่นั้น
ติดแก๊สรถทุกคันต้องติดแก๊สด้วย
รถทุกคันต้องติดแก๊ส
ครับ
เครื่องยนต์ต้องเป็นรถต้องเขาเรียกว่าห้ามเกิน3,000
<laughs> สามพัน
โอเคโอเคเอาเป็นว่าต้องบอกว่าแค่ฟังก็ตื่นเต้นละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานดีกว่าเห็นว่าตอนนี้กำลังเริ่มทยอยมากันแล้ว
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไป
ไป
Everybody's hands in the air all the way from the back. Hands up, hands up. If you're waiting for the supercars, if you're waiting for the superstars, we want the hands in the air. Hands up, hands up, Bangkok. Are you ready?
บรรยากาศคนแน่นมาก
แน่นเอียด
คนหนาแน่นมากแล้วก็มารอกันตั้งแต่บ่าย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
Event ในปีนี้เขามาเริ่มมาที่เวียดนามเลยผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขับจากสิงคโปร์ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเริ่มต้นที่เวียดนาม แล้วค่อยขับกลับลงมา
อ๋อ ครับผม
แล้วก็จะไปจบที่F1 สิงคโปร์
โอเค Event ฟอร์มูล่าวัน
ครับ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีกับงานใหญ่ระดับโลก
ถูกต้อง
ครับผมก็บรรยากาศในงานวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน
ครับ
ต้องบอกว่าเราถ่ายเท่าที่จะทำได้เต็มที่แล้ว
ครับผมเพราะว่าคนเยอะมากๆ
ครับผมเยอะจริง
คือเรียกได้ว่าเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมฝูงชนได้
ครับผม
นะฮะมันต้องแย่งชิงกันในการยืนในการที่จะหามุมดีๆแต่ว่าอย่างที่บอกครับคนหนาแน่นมากเพราะว่ามันไม่ใช่มีคนไทย
ครับผม
สถานที่นี้ธันเดอร์เวิลด์เป็นจุดศูนย์รวมของต่างชาติ
ครับ
ที่ท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคนก็จะโอ้ล้นหลามจริงๆใช่
ปกติคนเยอะอยู่แล้ว ยิ่งมี Event ระดับโลกแบบนี้มาเนี่ยคนเยอะแน่นอน
ถูกต้อง
จริงๆต้องบอกว่าขอแอบ spoil นิดนึงใครที่ได้ดูคลิปนี้
ครับ
ก็น่าจะถ้า คนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ไม่ลำ
<laughs>
<laughs> เราก็จะได้ดูคลิปนี้ก่อน Event Formula One ซึ่ง
ครับ
ทีมงาน BoxZa Racing จะพาเพื่อนๆไปเกาะต้องบอกว่าไปติดขอบสนามที่ Formula One เลย
เฮ้ย จริงเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่และแน่นอนว่าเมื่อ
โอ้โหเอาแล้ว
Event นี้ไปจบที่งาน Formula One
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตอีกทีหนึ่ง
อ่า
ว่าต้องบอกว่า ผู้ชนะ ซึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าตอนไปถึง Formula One เราไปถึงที่งานสิงคโปร์แล้วเนี่ย
ครับ
เรารู้แล้วล่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน Event ในปีนี้
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตทีหนึ่ง
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอลาไปก่อน
ครับ
กับเป็นไงเบิ้ลงานรู้ว่าจะปิดคลิป
อ่า รถก็ยัง รถยังมากันเรื่อยๆรถยังมากันเรื่อยๆ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม
ครับ
ก็ฝากติดตาม BoxZa Racing ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มขึ้นข้างล่างนี้เลย
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมกับพี่จิมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ